ตัวจุดเด่นของน้ำเสาวรสเรานะครับ ก็คือผลเสาวรสเราปลูกเองนะครับ โดยที่ ไม่ใช้ สารเคมีในการปลูกเลยนะครับ แล้วก็เราทำสดใหม่ทุกวันนะครับ ก็คือเหมือนออเดอร์มาวันนี้เราก็ทำให้วันนี้เลยนะครับ นี่ก็คือตัวเด่นของเรานะครับ แล้วก็จะไม่ผสมสารกันบูดนะครับ สวัสดีครับกับผมนายธาดาชูแสงนะครับ เป็นประธานกลุ่มโอท็อปบ้านไร่ชายน้ำฟาร์มนกนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับผลิตภัณฑ์โอท็อปที่นำมาเสนอนะครับ ก็เป็นน้ำเสาวรสนะครับ ซึ่งตัวน้ำเสาวรสเนี่ยที่ผมเริ่มต้นทำนะครับ ก็คือได้ปลูกเสาวรสไว้เยอะนะครับ แล้วก็ทีเนี้ยมันจะมีลูกที่เรา คัดออกนะครับ ที่เราคัดออกเนี่ย มันจะเราจะทิ้งมันก็เสียดายใช่ไหมครับ ซึ่งเราจะหาว่าเราจะมาทำอะไรได้อีกนะครับ ก็เลยไปศึกษาว่าเสาวรสเนี่ยสามารถเอามาแปรรูปอะไรได้นะครับ ก็ได้มาเป็นตัวน้ำเสาวรสนะครับ ซึ่งตัวเนี้ยก็ได้พัฒนาสูตรมาตอนนี้ใช้ระยะเวลาสี่ปีนะครับ ถึงจะได้สูตรนี้มานะครับ ก็จะได้เป็นผลิตภัณฑ์นะครับ ส่วนผลิตภัณฑ์ที่เอานำมาให้ดูให้ชมนะครับ ก็ ขนาด ขวดเนี่ยหนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร นะครับ ราคาอยู่ที่สิบห้าบาทนะครับ จำหน่ายนะครับ เราจะมีการจำหน่ายตลาดนะครับ ก็มี แม่ค้ามารับไปจำหน่ายต่อนะครับ แล้วก็จะมีหน้าร้านนะครับ แล้วก็จะเป็นการจำหน่ายในศูนย์เรียนรู้นะครับ ตัวน้ำเสาวรสนะครับ ถ้าสนใจที่จะสั่งซื้อนะครับ ก็สามารถสั่งซื้อได้ทางเพจ บ้านไร่ชายน้ำฟาร์มนกเลยนะครับ หรือว่าเบอร์โทร ศูนย์ เก้า สาม เจ็ด เจ็ด หก สอง หก สาม สาม นะครับ ก็สามารถโทรเข้ามาสั่งได้นะครับ